จากฝันสู่นิรันดร ตอนที่1คนรักในความฝัน น้องพิมพ์คะทางนี้ค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะพี่ม่าน ฉันทักคนที่เรียกฉันด้วยรอยยิ้ม รู้สึกคุ้นเคยคิดถึง และสุดแสนจะดีใจในทุกครั้งที่ได้เจอกัน ฉันยื่นมือของฉันให้พี่ม่านจับ และพากันเดินไปที่ม้าตัวสีขาวสะอาดตา เพื่อมุ่งหน้ากลับบ้านของเขา เฉกเช่นทุกครั้งที่เราได้เจอกัน พี่ม่านคะ วันนี้พี่จะพาหนูไปแวะน้ำตกก่อนที่จะเข้าบ้านหรือเปล่าคะ หนูอยากแวะที่น้ำตกอีกเหรอคะ ไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหน หนูก็ยังคงชอบไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ใช่ค่ะ หนูไม่เคยเห็นน้ำตกที่ไหนสวยแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ น้ำใสมาก อย่างกับอยู่ในฝันเลยค่ะ ใช่ สวย และน่ารักมากค่ะ พูดพร้อมกับจ้องมองคนตรงหน้าอย่างรักใคร่ น้ำตกที่ไหนน่ารักคะพี่ มันสวยไม่ใช่หรอ <laughs> ค่ะ พี่รู้ค่ะ พี่หมายถึงน้ำตกสวย แต่หนูทั้งสวยและน่ารักค่ะ เสียงกระซิบที่ข้างหูทำเอาฉันเขิน พี่ม่านน่ะ พูดสนุกไปไม่เป็นอีกแล้วนะคะเนี่ย ฉันชื่อพิมประภา เป็นนักศึกษาปี2 อยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ฉันเป็นลูกสาวคนเล็ก มีพี่ชาย3คนคือ พี่พันธ์ พี่พุทธ และพี่พี พ่อกับแม่ของฉันอยู่ต่างจังหวัด ท่านทั้งสองชอบปลูกผักทำสวนเกษตรแบบหมุนเวียน โดยมีพี่ชายคนโตของฉันเป็นเรี่ยวแรงสำคัญให้ พี่พันธ์เลือกเรียนเกษตร เมื่อเรียนจบก็กลับไปช่วยพ่อกับแม่ เปลี่ยนผืนดินที่แห้งแล้งและรกร้าง ให้เขียวขจีไปด้วยพืชผักและผลไม้นานาชนิด ส่วนพี่พุทธนั้นรักอิสระชอบทำงานออฟฟิศ พี่พุทธก็เลยย้ายตัวเองจากบ้านสวนเข้าไปอยู่ในเมืองและทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง พี่พีสุดหล่อของฉันแต่งงานก่อนเพื่อน แล้วไปช่วยครอบครัวของพี่สะใภ้ทำโฮมสเตย์อยู่ที่ต่างอำเภอ ครอบครัวของฉันไม่ได้ร่ำรวยมากมาย แต่เรามีทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่เดือดร้อนอะไร ฉันโชคดีที่ครอบครัวรักและตามใจฉันทุกอย่าง ท่านผู้ฟังเข้าใจคำว่าลูกหลงไหมคะ ฉันนี่แหละค่ะ ลูกหลงตัวจริง เพราะว่าพี่ชายของฉันนั้นอายุ 40 38 และ 37 แล้วค่ะ ส่วนฉันเพิ่งจะฉลองครบ 20 ปีเมื่อวานนี้เอง ฉันคิดอะไรเรื่อยเปื่อยจนไม่ได้ยินเสียงเรียกของพี่ม่านที่โอบประคองฉันบนหลังม้า คะ พี่ว่าอะไรนะคะ พี่ แทนที่จะได้คำตอบ พี่ม่านกลับจูบฉัน เจ้าม้าสีหมอกก็เหมือนจะรู้เห็นเป็นใจกับเจ้านายของเจ้าเลยนะ จากที่วิ่งวิ่งอยู่ ก็เปลี่ยนมาเป็นเดินเออระเหยเชียว พี่คะ เมื่อกี้พี่ว่าอย่างไรนะคะ ฉันถามขึ้นขณะที่เขาถอนริมฝีปากออก เพื่อปล่อยให้ฉันเป็นอิสระ พี่ถามหนูว่า หนูจะรอพี่ไหมคะ ถ้าเราต้องจากกันสักระยะหนึ่ง จากกัน พี่จะไปไหนคะ พี่จะไปจากที่ตรงนี้ค่ะ หนูไม่เข้าใจค่ะ สักวันหนึ่งหนูจะเข้าใจเองค่ะ พี่รักหนูนะคะ รักมากด้วย รักที่สุด พูดเหมือนละเมออยู่ข้างๆหู หนูก็รักพี่ค่ะ ฉันคิดในใจ ทำไมฉันต้องใจหายกับสิ่งที่ม่านพูดด้วยนะ จนอยากจะร้องไห้ ทำไมทำหน้าแบบนี้ล่ะคะ ไม่เอาค่ะ โอ้โอนะคะ หนูรู้สึกใจหายกับคำพูดของพี่เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ความรู้สึกเหมือนเราจะไม่ได้เจอกันอีก ตอนนี้น้ำตาของฉันร่วงแล้ว เจอสิคะ เราต้องได้เจอกันอีกค่ะ พี่สัญญา พี่ม่านปลอบฉัน พร้อมกับใช้นิ้วเกลี่ยเช็ดน้ำตาให้ฉัน และจูบฉันอีกครั้ง ฉันจูบตอบโดยไม่มีอิดออด เราสัมผัสภายนอกของกันและกันอยู่บนหลังของเจ้าสีหมอก จนถึงน้ำตก เป็นการสัมผัสที่คุ้นเคย และมีความสุขอย่างไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้หมด พี่ม่านผูกเจ้าสีหมอกไว้ริมน้ำตกด้านหนึ่ง แล้วจูงมือฉันไปนั่งตรงชะง่อนหิน ที่มีที่กันแดดกันฝน ที่สำคัญจากจุดนี้เราสามารถมองเห็นน้ำตกสวยงามเบื้องหน้าได้รอบทิศทาง น้ำใสมาก ใสจนเห็นตัวปลา ไหนจะดอกไม้นานาพันธุ์ที่ขึ้นเรียงรายรอบๆ และผีเสื้อตัวเล็กตัวน้อย หลากสีเต็มไปหมดนั่นอีก สวยเหมือนอยู่ในสวรรค์เลยล่ะค่ะ แต่ดูเหมือนว่าฉันจะตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามเบื้องหน้านั้นเพียงผู้เดียว เพราะสายตาของพี่ม่านจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของฉันนี่ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ภพไหน ภูมิไหน เมียพี่ก็ยังเป็นคนเดิมนะคะ คะ พี่พูดว่าอะไรนะคะ ฉันถามออกไป เพราะว่าได้ยินไม่ถนัดจริงๆ หนูเป็นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ เมียขา เมียขา ฉันทวนคำพูดของพี่เขาแผ่วเบา เพราะสิ่งที่ฉันเคยสงสัยมากระจ่าง เพราะคำนี้นี่เอง แต่นึกยังไงก็นึกไม่ออกว่า ฉันเคยเป็นเมียของเขาเมื่อไหร่ ตอนไหน พี่ม่านคะ เรา เคยเป็นผัว เป็นเมียกันเหรอคะ ค่ะ หนูเป็นเมียพี่ เรารักกันมากนะคะ แล้วทำไมหนูถึงไม่ได้อยู่ที่นี่ กับพี่ หรือพี่ไม่ได้อยู่กับหนูล่ะคะ เพราะหนูปล่อยมือและหนีพี่ไปไงคะ พี่อย่ามาว่าหนูนะคะ หนูไม่เคยทิ้งพี่ค่ะ และไม่คิดที่จะปล่อยมือพี่ไปไหนด้วยค่ะ เหรอคะ วันนั้นพี่ร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะ รู้ไหมคะ หนูไม่เข้าใจและจำไม่ได้เลย พี่ช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ ฉันถามในขณะที่นอนหนุนตักของพี่เขาอย่างสบายอารมณ์ ย้อนเวลากลับไปไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ ม่านฟ้า สาวสวยประจำหมู่บ้านวัย 30 และพิมประภา เด็กสาวที่สุดแสนจะน่ารักวัย 17 ทั้งคู่รักกันมาก และดูแลกันและกันเป็นอย่างดี โดยสัญญากันว่าจะแก่เฒ่าไปด้วยกัน น้องพิมพ์คะ พี่จะไปขี่ม้าเที่ยว หนูจะไปกับพี่หรือเปล่าคะ ไปค่ะ แต่พี่ต้องพาหนูไปน้ำตกภูผาม่านด้วยนะคะ ชา ถ้าพี่พาหนูไป พี่จะได้อะไรเป็นรางวัลนะ ได้รอยยิ้มค่ะ ถ้าพี่ไม่พาหนูไป หนูจะทำหน้าบึ้งค่ะ ค่ะค่ะ <laughs> เอาแต่ใจเหรอคะคนสวย <laughs> หนูไม่ได้เอาแต่ใจค่ะ หนูอยากไปจริงๆนะคะ นะคะ พี่ม่านนะ ชา งั้นเราไปกันเลยนะคะ พี่ม่านค่ะ ค่ะ พี่ว่าจะมีน้ำตกที่ไหนสวยกว่าที่นี่อีกไหมคะ ฉันถามขณะที่นั่งซบอกคนรักของฉันอยู่บนลานหินริมน้ำตก สำหรับพี่น้ำตกที่ไหนๆก็ สวยทั้งนั้นแหละค่ะ ถ้ามีหนูอยู่ด้วย เอาคำตอบจริงๆสิคะ ไม่พูดเล่นแบบนี้ค่ะ พี่พูดจริงๆค่ะ สาวน้อย ถ้าหนูไม่ได้อยู่กับพี่แบบนี้ พี่จะมีคนอื่นไหมคะ ทำไมหนูพูดแบบนี้ล่ะคะ หนูแค่ถามพี่ดูเฉยๆค่ะ พี่จะรักหนูเพียงคนเดียว ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนๆค่ะ เข้าใจไหมคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ คนดีของหนู น่ารัก ก็รักพี่เยอะๆนะคะ พี่ม่านค่ะ อย่ามองหนูแบบนี้สิคะ พี่มองแบบนี้ที่ไร หนูไม่มีแรงทุกทีเลยค่ะ หนูไม่ได้ออกแรงอะไรนี่คะ พี่จะเป็นคนทำเองค่ะ นี่พี่ม่านเนี่ยทะลึ่ง โอ้ย โบราณว่าผู้หญิงตบแปลว่าผู้หญิงรัก ผู้หญิงผลักแปลว่าผู้หญิงเหนียวรั้งอยากกอดนะคะ พี่ม่านมั่วค่ะ มั่วมั่วมั่วทำท่างอนเพราะเขินหนัก ที่รักจ๋า ทำไมน่ารักแบบนี้คะ ดูสิ เวลาเขินหน้าแดง ตัวแดงเชียวนะ พี่รักหนูนะคะ รักมากด้วยค่ะ พี่คะ เดี๋ยวค่ะ พยายามเบี่ยงหนีเพราะเขินหนักมาก ตอนนี้ แก้มหนูหอมจัง พี่ม่าน อย่าทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมีคนมาเห็นนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณบ้านของเรา ไม่มีใครเข้ามาเห็นหรอกค่ะ แต่พี่คะ ฉันไม่อาจต้านทานแรงปรารถนาในใจของฉันได้เลยในตอนนี้ ที่รักจ๋า พี่ขอนะคะ ว่าบอกพร้อมกับกระชับวงแขนที่กอดอยู่ให้แน่นขึ้น ตอนนี้ เวลานี้ คือ ฉันรู้สึกรักพี่ม่านมาก ความเขินอายเมื่อครู่ เริ่มมลายหายไปแทบหมดสิ้น เราจูบกันอย่างโหยหารักใคร่ และร่วมด้วยช่วยกันปลดเปลื้องสิ่งพันธนาการของกันและกัน ให้พ้นร่าง แต่ เสียงเคาะประตูดังขึ้น น้องพิมพ์ น้องพิมพ์ ตื่นหรือยังลูก แม่เข้าไปนะคะ ค่ะ คุณแม่ เชิญค่ะ ทำไมวันนี้ตื่นสายจังเลยคะคนสวยของแม่ เราดูซินอนขี้เศร้าเชียว แม่เคาะประตูตั้งหลายครั้งเลยค่ะ <laughs> สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณแม่ เหรอคะคุณแม่ น้องพิมพ์ขอโทษนะคะ น้องพิมพ์ไม่ได้ยินจริงๆค่ะ พูดพร้อมกับขยับศีรษะไปหนุนตักของมารดาที่นั่งอยู่ขอบเตียง หนูเตรียมตัวเลยนะลูก วันนี้พี่พันธุ์จะเข้าเมือง หนูจะได้ไปมหาลัยพร้อมพี่เขา รถเสร็จอาทิตย์หน้าใช่ไหมลูก ลูบผมลูกสาวด้วยความรัก ใช่ค่ะคุณแม่ แล้ววันนี้พี่พันธุ์จะอยู่ในเมืองถึงกี่โมงคะ วันนี้บ่ายหนูไม่มีเรียนค่ะ อ๋อ งั้นเดี๋ยวแม่บอกพี่พันธุ์รอรับลูกกลับมาด้วย แม่จะได้ไม่ต้องไปรับหนูตอนเย็นเนาะ ค่ะคุณแม่ ลุกขึ้นไปเตรียมตัวได้แล้วลูก เดี๋ยวแม่ไปทำอาหารเช้าไว้ให้นะคะ ค่ะคุณแม่ ขอบคุณนะคะ คุณแม่น่ารักที่สุดเลยค่ะ กอดและหอมแก้มมารดาอย่างออดอ้อน เหมือนเด็กหญิงตัวน้อยๆ เวลามีความสุขพอได้รับของถูกใจ เรียกรอยยิ้มจากมารดาจนท่านตาหยี เป็นสาวแล้วนะเราน่ะ ยังอ้อนแม่เป็นเด็กๆอยู่เลย ขยี้ผมลูกสาวด้วยความเอ็นดู รีบอาบน้ำแต่งตัวเข้าเถอะลูก แล้วลงมาทานข้าวนะลูกนะ ค่ะคุณแม่ คุณแม่ออกจากห้องไปแล้ว แต่เหตุการณ์ก่อนคุณแม่จะมาปลุก ทำไมมันเหมือนจริงมากมายขนาดนั้นหนอ กระดุมเสื้อก็หลุดลุ่ย ภาพหรือก็ชัดเจน ไอ้พิมพ์เอ้ย นี่แกไปไหนมานะ ถ้าแม่ไม่มาปลุก จะเป็นยังไงนะ พี่มานะ มาสร้างความงงให้หนูอีกแล้วนะคะ สามี แต่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ สามีเหรอ บ่นพึมพำอยู่คนเดียวในห้องอาบน้ำ อ้าวยายหนู มาแล้วเหรอลูก มา มา มาทานข้าวเช้ากับพ่อมา สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณพ่อ มอร์นิ่งค่ะพี่พันธุ์ หนูขอเป็นโอวัลตินกับขนมปังนะคะ แล้วจะอิ่มเหรือตัวเล็ก พี่ว่าหนูทานข้าวสักหน่อยดีไหมครับ อิ่มค่ะ วันนี้หนูเรียนไม่หนักค่ะ ที่สำคัญวันนี้หนูมีพี่ชายสุดหล่อไปส่ง แล้วก็จะไปรับด้วย พี่ชายคงพาหนูไปทานทุกอย่างที่หนูอยากทานใช่ไหมคะ <laughs> นั่นไง คุณแม่ครับ เจ้าตัวเล็กคาดหวังจะถล่มพันเต็มที่เลยครับ <laughs> อย่าไปคิดเบียดเบียนพี่ชายขนาดนั้นสิคะลูก แค่พาพี่ชายเข้าห้าง แล้วซื้อข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านมาให้ครบก็พอลูก <laughs> ทุกคนพากันหัวเราะอย่างสนุกสนาน แล้วหนูจะเสร็จธุระกี่โมงละลูก น้องจะรอนานหรือเปล่า บิดาถามบุตรชายคนโตขึ้น ประมาณเที่ยงครึ่งครับคุณพ่อ แล้วตัวเล็กเรียนถึงกี่โมงคะ ตอบบิดาแล้วหันมาถามน้องสาว ไม่น่าจะเกิน 11 โมงครึ่งค่ะพี่ ไม่เป็นไรนะคะ พี่ก็ทำธุระให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมารับหนูที่ห้าง หลังเลิกเรียนหนูจะไปซื้อของใช้ให้คุณแม่รอพี่ค่ะ ดีครับ พี่จะได้ไม่ต้องกังวล ปะ งั้นเราไปกันเลยเนาะ ค่ะ คุณพ่อ คุณแม่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ทำความเคารพบุพการีพร้อมกัน ขับรถดีๆนะลูก แล้วก็แวะไปรับน้องพุธมาด้วยนะ น้องโทรมาบอกแม่ว่าไม่อยากขับรถมาเอง ตอนนี้น้องพีก็ใกล้ถึงบ้านแล้วล่ะ ครับ คุณแม่ ผมไปก่อนนะครับคุณพ่อ อ่ะไปลูกไป ขับรถดีๆลูก ขอรับกระผม ตอบเย้าบิดาแล้วกอดคอน้องเดินไปที่รถ